สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดวันนี้มาดู รถไถ36แรง มีทีเด็ดครับ ดำได้ด้วยครับ ลองเพิ่งครับ ระบบการดำดีเป็นยังไงมาเบิ่งนะครับ แก้ฝุ่นครับรับเหมาแก้ฝุ่น นะ เว้ยโอ้ยเดี๋ยวละ300พะนะที่มืดวะ ฮะ อันนี้เก้ครับ เถ่าแก่ <laughs> นี่ รับขนขี้ ทั่วราชอาณาจักร350มีเบอร์โทรด้วยครับ ติดต่อนะครับนี่ครับเขต อำเภอเชียงเด็ดรับจ้างก้นขี่ ลงทงมานะ อยู่ไสครับบ้านอยู่บ้านไหน
อยู่หนองแวงครับ
หนองแวง โอ้หนองแวงเงา โอ้หากินไก่ตัวนี้โอ้ ดำที่แล้ววะโอ้ มี ยกขึ้นเลย โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี นี่ระบบให้ดีครับยกสองคนครับ สุดยอด
ออโต้ไพลอตครับ
เอาตัว <laughs> ไม่ ยกเดียงเลยครับ โอ้เคี่ยวติมัน โอ้ มาเขาท่าได้ปะ รถดำครับรถดำนี่ ปล่อยไหลเลยครับโอ้ L3608 SP โอ้รุ่นนี้มีเกียร์แคทเทิลครับพอ มีรุ่นหลังเลยนี่แน่นอนดีๆว่ะ ไม่สงวนสิทธิ์ครับ ทำตามได้ รถดำรถดำครับ เฮ็ดแบบนี้ก็ประหยัดดีแล้วเนี่ย ไม่ได้ใส่ไฮโดรลิกยากครับยกดำครับ ปล่อยไหลเลยครับบ่มีคนครับ แน่นอนแน่นอน มันไปเร็วพอด <laughs> คนกลมาท่าน นี่ระบบปลดล็อก สั่งงานด้วยมือครับนี่ ปลดล็อกแล้วนี่หูก่อน ไม่นี่โอ้ เอาทาเว้ย โอ้โอ้ โอ้มันเอียงลงตัวเนี่ย โอ้ใส่เล็กค้ำครับ ใส่เล็กค้ำเล็กค้ำ ฝีมือฝีมือ การต่อดำก็โอเคนะครับ เก็บงานรายละเอียดทำได้สวย สมเสือก โยกโยกโยกมันว่าไหลโยกโยก <laughs> นี่ โยกจักหน่อยโยกจักหน่อย รับขนขี้ทั่วราชอาณาจักร350 บาท เบอร์โทรศัพท์ข้างรถ นี่โอ้สบายเลยครับ ว่ายไหลเองเลย โอ้เขาท่าเขาท่าเขาท่า นี่ยาไทย ตีไทยตีไทยเติม โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา จัดจ้านในย่านนี้ครับนี่ แน่นอนแน่นอน โอ้แก้เขาพอดีแล้วเนาะ
แก้เขาสบายครับ
แม่นบ่
แก้เขาเฮ็ดตัวข้องด่างให้มันค่อยๆไหลนะครับ
บ่
เขาก็บ่ได้ย้ายมันครับ ค่อยๆดำย้ายตามครับครับตามหามุงนะครับ
โอนโซนั่นน่ะ โอ้ดีดีดีโอ้ได้ไอเดียดีแล้วนี่ เห็นแต่ ส่วนมากเห็นแต่ใน YouTube เนาะ วิธีเอาดำลงครับโอ้ดึงลง ต่อเองบ่ครับ
ต่อเองครับ
เฮ็ดเองเลยแม่นบ่
ครับ
เมื่อลายมันได
บ่เกิน12,000ครับ
รวมหมดทุกอย่างเลยเหล็กยัง ประหยัดประหยัดครับ แต่มันซื้อไฮดรอลิกก็
คันซื้อไฮดรอลิกมันรถ
หมดหลาย เป็นหมื่น
ครับประมาณ
ถ้าชุดยก
ครับ ถ้าไฮดรอลิกอยู่ประมาณ30,000ผมก็ว่า เครื่องรถมันน้อยครับมันปั่นบ่ไหวดอก
บ่
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับคันต้อง50แรงขึ้นครับยังปั่นไหว
เตี้ย รถอันเนี้ย
ครับ
โอ้ปั่นบ่ได้เด้ ต้องทดรอบ เฮ็ดแบบนี้ก็ประหยัดดีเนาะ
ครับ
เออว่ะเข้าท่าเข้าท่า ล็อกแล้ว โอ้ยต้องล็อกแน่นเลยดิ
ครับ
กันโยกบ่นี่เลย
กันอยู่ครับ
โอ้ เฮ็ดล็อกมีล็อกสองหู ไอเดียดีเว้ย อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ด เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิป ต่อไปครับ ทีมงานซาฝุ่นแล้ว นี่ ทีมงานวัยรุ่นครับ ก้นขึ้นรถพร้อม สะให้พร้อมยายพร้อม เดี๋ยวละ350ครับ ติดต่อได้ครับ